สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัจขู่สู่คนพ่อพ่ออันเก่าคือเดิมก็น้องพลอยใสยามเช้าๆมื้อนี้อากาศดีแน่เนาะครึมผ้าครึมพลคือเก่าเมื่อวานนี่ก็ฝนตกแต่ตกบ่แห้งเนาะพี่น้องพอดีลายๆเนาะแต่ก็ไฟดับสองสามชั่วโมงพอดังเอาตึงตั้งตึงตั้งนี่ได้ลมบ่แห้งไปได้เนาะพออยู่พอทนมื้อนี้ก็ เช้าๆพาพลอยใสออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์คนกำลังลงมิดติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกอยู่ จะเอ หน้าบูดหน้าบึ้งขี้ไล่เฮ้ย นี่ นี่ เอ้ยคนขี้ไล่อะไรนี่ โอ้ย มื่อนี่กะ มีไผ แถวบ้านก็จะได้อึ่งเซลแหละแต่ชิคอยบ่ได้ไปการ <laughs> ก็เลยบ่ได้อึ่งน้ำกระเจ้าเนาะฮ้อน ฮ้อนขนาดเมื่อคืนนี่พอใช้นะ สี่ทุ่มเนาะไฟมาหลังจากที่ดับตั้งแต่ห้าโมงแลงจนสี่ทุ่มไฟมาโอ้โหพอใส่นอนดึกขนาดเพิ่นฮ้อน เอ้ย โอ้ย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  เอ๊ะ เอ้ย โอ้ย อาจจะเอ อากาศดีแล้วจ้าป้าลุงมันนี่พออยู่พอทนแล้วเมื่อแต่เก่าฮ้อนอบเอาเนาะบ้านนี้ก็ฝนตกสำนี่ก็ดอกกระเจียวมันก็จะเริ่มออกเลยน้ำไม้น้ำมันเนาะพี่น้องมันตกแห้งๆแล้วมันเอาในเฮ็ดก็สิออกกันแต่อันนี้มันบ่แห้งสงสัยเพิ่นอยากนอนแล้วเพิ่นตื่นแต่เช้านี่จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ เฮ้ยขี้ได้อีนี่นี่ชู ขี้ได้อีนี่ชู ขี้ได้อีนี่ คนขี้ไล่ ขี้ไล่แห้งนาบุตรกะลูโหบ่เยี่ยมบ่เยี่ยมจ้าเอ๋ มา มา มาหน่อยพ่อชัย มาหน่อยพ่อชัยเอ้ย พอเพิ่นบ่อยู่เนาะพอเพิ่นเมื่อบ้าน อึ่งอ่างมานั่งข้างโอ่งมานั่งย่องย่องมาคอยกินมูล เด็กเอ้ยแต่อย่าพูดบท เด็กเอ้ยแต่อย่าพูดบทเดี๋ยวเป็นนางมดเป็นเหยื่ออึ่งอ่าง หล่าวยานบอกเป็นเหยื่ออึ่งอ่างนั่นน่ะ บูดบูดหน้าบูดบูดพ้นล้นเม็ดได้เนี่ย พ้นล้นเม็ดวะพ้นพ้นลงเม็ด วึบวึบ เสเสือผ้าเพราะว่าบ่ทันได้สักรอพอคนมาก็เนาะว่าบ่มีพายุนะเพิ่น พอนอนก็นอนบ่เฮิงพี่น้องเอ้ย เอ้ยบ่เฮิงเอ้ยยะ เอ้ยยะ นอนใส่เสื้อใส่เสื้อใส่เดี่ยวใส่เสื้อกลาง เอ้ยยะ เอ้ยยะ โอ้ อะไร อุ้ย คนขี้ดื้อได้นี่ฮะ คนขี้ดื้อได้นี่ฮะ ห้องไว้ไว้ยามคืนวีให้เพิ่น โอเคเนาะพี่น้อง ตอนนี้พ่อมิวกี้เพิ่นกะเป็นยังอึ่งกลับมาเนาะพี่น้อง ก็ได้ลายเติบเนาะบางคนได้เป็นกระสอบเพิ่นว่าเนาะ เขาไปถือบ่อนมันเนาะถูกคนแหงเนาะ
อืมผู้คนเขาฮู้นู่นฮู้จุดมัน
แล้วมัน หูแก้วมันเนาะ ก็ได้ลายได้ตัวตายก็ไปเห็ด ปลาแดกอึ่งไม่ภายไหนเคยกินปลาแดกอึ่ง ปลาแดกอึ่งแซ่บๆอันนี้บ้านเขาเอิ้นอึ่งยางเนาะพี่น้องอึ่งยางพอมันเป็นยางค่ะแต่มันก็แซ่บเลยแซ่บกว่าอึ่งเผาอีก
กันเลยตายเรื่องเอากัน
ทำตายเรือออกไว้เห็ดปลาแดก จะหน่อยย้ายเข้ามา ต้มกินก้อยกินเนาะ ผักขั่วเห็ดปลาแดกอึ่งตากแห้งเอือบดีๆก็แซ่บ
ขาคำ
คันคากก็มี
ใช่คันคะ
ใช่ เอาคือว่าคันคากทีนี้อันนี้ตัวนั้นมันตายโคโลฮะ
บ่
ที่ทองง่ะ มีกบพร้อมเนาะ ก็ลายเติบอยู่นี่ แม่นชอกซับโลหัวจากอันนี้
ได้นะ
เห็นสตีนพลอยใส่ขอโทษขออภัยละลายได้พี่น้องพลอยใส่กาดหม้อเลย
อืมอย่างนี้กิน
ใส่รถเห็ดปลาแดก งูอะไรกินฝนตก
บ่ ของแหละบ่บ่ได้จับตัวตายมีตัวเป็น อับกันมานานกัน
เออมันทับกัน
ส่วนหลายก็มีแต่อึ่งยาง ถ้าอึ่งเผาเนาะแฮ่งสิได้หลาย
อือเผาทันได้ออกพ้นยังบ่แหง
ถ้าฝนแห้งอันนี้อึ่งจับตามโคกได้เนี่ย
จำในกระโคกบ่เนี่ย
อืม
อ๋ออันนี้อึ่งบ่ได้ลงน้ำให้น้องมันยังอยู่ในกระโคกอยู่เนาะเพราะว่ามันบ่มีน้ำเด้แต่ว่ามันมัน มันอยากลงหะนะมันยังออกหะนะเพราะมันฮอดเดือนหกแล้วเนาะปกติน้ำออกแก่งแล้วป่านนี้
อืม
ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเอ้ยก็ลายเติมเนาะ
มาลงน้ำเอาช่วงเช้านี่ช่วงยามกลางคืนมันขึ้นโคก
หลังจากที่พาเบิ่งอึ่งมาเรียบร้อยนะพี่น้องมาเบิ่งต้นหม่วงก็เขาบ่ได้เอามาช่องเบิ่ง แต่หึงเติบเลยเนาะ ม่วงซื้อมา สามต้น แต่ช่องสามปีแล้วมั้ง ฮอดแล้วป่ะสามปี ตายเบิดแบ่เขามากิน ต้นบิดอยู่ทางหน้านั่นแหละวางกำแพงเนี่ย ต้นหนึ่งต้นน่ะกำลังงาม แบ่เขามากินช่วงมันมีกำแพงเดี๋ยวนี้มีกำแพงกันยังเข้ามากินกับก็มกพริกข่อยข้างเฮือนทะพร บ่เรือพริกกำลังเขียวงามอุ่มทุ่ม ดอกเต็มอยู่พริกชิโน ว่าสิไว้เวลาเห็ดตบหยอกตัวยำเก็บเอาง่ายๆมันหมุนเข้ามาตามมันตาตะข่ายตะหน่างตะข่าย ตะข่ายในข้างด้านนี่เนาะ ทางมังหมาหมุนหมุน บ่เห็นบ่เนี่ย มัน บ่คิดว่ามันจะเก่งขนาดนั้นได้แบเนาะมันชนเนาะ เข้ามากินจนหมดจำโตจำโตจำเงาเลย ยังเหลือต้นเดียวนี่แหละ ที่รอดชีวิตมาต้นน้อยๆหนึ่งแต่ดอกดกดกมโหมากที่ดกใช่ไหม มองซ้ำฤดู คนต้นต้นอื่นต้นที่สุกแล้วมันกำลังหมากเนาะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งต้นพริกอยู่หันพี่น้องเอ้ย พอจะบ่มีอารมณ์หดบัดนี้ มันยังมันก็กินหมดเลย เหี่ยนแกกแทรกเงาน้อยๆหนึ่ง ดอกดอกดอก ชูยอด นี่นะพี่น้องมันกินนั่นมันกำลังเริ่มพื้นโตมัน ยังบ่ได้เชียร์หญ้าคาเอา อ๋อแต่ก่อนเป็นอุ่มเป็นอุ่มอยู่งามๆมองเลย มันเห็ดจำเงาจำเงา บัง บดเรือ แกกแทรกเลย เรือแต่พักอีตู่ อีตู่ ขี้เหม็นนี่แหละโหระพา ก็ปอม ตอนนี้ก็พาคนหลอก <laughs> ห่อบดเราพาไปเบิ่งนะเนาะพี่น้อง ก็ซ้ำนั่นมันเหี่ยนมันยังเบิด นี่แต่แบะค่ะมันกินอืบแล้วอืบแล้วก็เข้ามาคือเก่า มันตั้งอนาลีได้แบะแบบมัน พยดแห้งค่ะนะ ไปใส่ก็กินไผ่บุกคอโอ้มิกี้เห็ดช่างเดนะ อึกระถึกอยู่ อยากนอนบ่คนขี้ดื้อนี่ จะน่าจะสิพาบดเข่านอนเนาะอ่ะเด้อถอดหมวกออกแล้วหมวกคนเอาไปสักแล้ว ตกพื้น ตกพื้น โอ้โอ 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 จ้าเอ ง่วงแล้วง่วงแล้วง่วงแล้วเฮ้ย ง่วงแล้ว อีหมูน้อยง่วงแล้ว นั่นแมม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 ก็โอเคเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบคลิปเอาไว้สำนี้เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งให้เด้อพี่น้องเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเราเนาะพบพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีจ้าปาลุงสบายดีจ้า บ๊ายบาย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 ลูกบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายอีหมู